ร้าน Deviant Shop จำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตัน ราคาถูก สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน มีโอกาสได้รับ ไอ ดี มูลค่าสูง และกล่องสุ่มไก่ตัน การันตีไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือได้เลยนะ และยังมีกล่องสุ่ม Robux ลุ้นรับรางวัลใหญ่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux และยังมีรางวัลเล็กก็คือ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux นั่นเอง และนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มไก่ตันผลตื่น และกล่องสุ่มดาบโยรุ ยี่สิบ point โคตรถูก ยังไม่หมดแค่นั้น ไก่ตันการันตีผลตื่น หก หมัด หมัดใหม่ผลตื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า point ได้ ไอ ดี ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ เพียงแค่ทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ ทุกคนก็จะเจอกับกล่องสุ่มที่โคตรเยอะ และทางเพจ Deviant Shop นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมแจกรหัสก็มีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ Deviant Shop สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทุกคนผมจะมาทำดาบ โยรุดาวหนึ่งหรือว่าหนึ่งดาวนั่นเอง ซึ่งหนึ่งดาวนี้ทุกคนก็อาจจะรู้ดีนะครับหนึ่งดาวก็คือ บี สอง เอ้ย เออ ไม่ใช่สิ ซึ่งดาบที่มีหนึ่งดาวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมไปทำมานะ ตามที่คลิปที่แล้วเลยนะครับ ผมไปทำดาบซูซุยมานะครับ ก็ทำประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คือมันให้เราแบบ ไปหาอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าบางดาบนี่มันก็จะ หาแตกต่างกันนะครับ ทุกคนหาพวกอันเนี้ยมันแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นซูซุยเมื่อวานนี้นะครับ มันไม่มีอันนี้เลยนะ ไม่มีเอ่อเกล็ดมังกรเลยนะครับ ซึ่งเกล็ดมังกรนี้ก็ไปฟาร์มที่เกาะสตรีที่โลกสามอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีเกาะไหนหรือว่าโลกไหนให้ฟาร์มเลยนะ ก็คือโลกสามเกาะสตรีนะครับ อืม ส่วนอันหินแดงๆม่วงๆนี้ทุกคน อืม เขาเรียกว่า เอ่อ เพชร เพชรม่วงหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เอามาจากการตีบอสหนวดดำที่โลกสองนะครับ แล้วมันก็จะ drop ให้เรานะ ส่วนอันที่สามนี่ก็คือหินแมกมานะครับ ก็คือสิบอันนะ มันให้เราไปฟาร์ม เอ่อ เกาะไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นเกาะแมกมานะครับ อืม ประมาณนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนผมขอไปฟาร์มหินแมกมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหินนี้มันฟาร์มง่ายกว่าอัน อันนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันฟาร์มโคตรยากเลยนะ ได้เวลาตึงแล้วกู ได้เวลาดาบโหด ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือเกล็ดมังกรนี้ให้มาฟาร์มที่โลกหนึ่งนะ โลกสองห้ามฟาร์มนะครับ เพราะว่าแบบมันฟาร์มยากนะ อืม ให้มาฟาร์มที่โลกหนึ่งได้เลยนะครับ เพราะว่า เราตีสองสามทีมันก็ตายแล้วครับ ทุกคนมันฟาร์มง่ายนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ คนที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยให้รีบแบบทำเหมือนผมได้เลยนะครับ ทำให้มันเป็นหนึ่งดาวนะครับ ทุกคน เพราะว่ามันเพิ่ม damage โคตรดีเลยนะ ก็คือแบบเวลาเราเปิด พี วี พี หรือว่าคนที่สายเปิด พี วี พี เนี่ย ควรทำหนึ่งดาวด่วนเลยนะครับ เพราะว่า มันดีมากๆเลยนี่ ผมเอาดาบซูซุยไปลองเปิด พี วี พี ดูแลตอนหนึ่งดาวทุกคน มัน มันดีกว่าตอนไม่มีดาวทุกคน มันโคตรดีเลย โอเค ทุกคนผมไม่พูดมากครับ เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มกันก่อนนะ เพื่อที่จะเอาหินแมกมานะครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะตอนนี้นะครับผมได้ทำการฟาร์มหินลาวา ยี่สิบสี่อัน โอ้โหผมฟาร์มมาตั้งนานเลยผมนึกว่ามันเอาประมาณยี่สิบกว่าอันนะทุกคนที่แท้มันเอาสิบอันนะครับอืมแต่ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าถ้าผมฟาร์มอันนี้มันน่าจะเป็นประมาณ สองสามชั่วโมงได้นะถ้าผมฟาร์มอันเนี้ยไอ้เกล็ดมังกรเนี่ย เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวให้ดีกับการฟาร์มเกล็ดมังกรสิบห้าอันใช่เปล่าวะทำไมผมความจำเสื่อมแบบเนี้ยสิบห้าอันเลยเหรอตายกูตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปโลกสามนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์ม ไอ้เกล็ดมังกรตัวนี้นะครับไป เริ่มเลย ผมขอปลดท้อก่อนแล้วกัน ก็คือไอ้เกล็ดมังกรไอ้เขียวๆเนี่ยทุกคน ไอ้เขียวเนี่ย ผมใช้เวลาฟาร์มสิบห้าอัน ในเวลา หนึ่งชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง อือหือ ก็เกือบตาย นิ้วกูนี่จะเป็นตะคริวอยู่แล้วไอ้เวนกดคลิกๆอยู่อยู่อยู่งั้นแหละ ได้เวลาละ ที่ผมจะต้อง กดแล้วก็กด ทำไมมันง่ายจังวะเนี่ย ตอนฟาร์มไม่โคตรยาก แต่ทำไมตอนกดมันง่ายจังวะ โอ้โห เรามาดูดูมาดูซิมันจะโอ้โห ดาวหนึ่งด้วยอ่ะโอ้ damage แรงขึ้นชัวร์เลยนะครับทุกคน อยากทดลอง damage ผมลืมทุกคน มันปลดมันปลดอันนี้ได้เปล่าอ่ะ ตอนแบบไม่มีดาวอ่ะทุกคน ผมลืมทดลอง damage ให้ดู มันปลดไม่ได้อ่ะ ลืมดูว่าตอนแบบไม่มีดาว damage เท่าไหร่ โอ้โห ไม่เป็นไร อะไรอะไรอะไร จะวัดว่างั้นเถอะหรือว่าไงจะวัดว่างั้นเถอะอะไรเนี่ย เจ้าก็มาดิครับไม่เคยหวั่นเกรงแป๊บนึงนะ มาดิ เดี๋ยวว่าโซเหนือพลังก็มาดิ เล่นเชิงเหรอฮะเล่นเชิงเหรอ เล่นเชิงเหรอฮะ โดนไปดิ เฮ้ยมันมันมันไปไหน เรียบร้อย อันนี้ผลประตูหรือเปล่าเนี่ยมันฆ่าง่ายจังอ่ะ แต่รู้สึกว่าดาบยูรุมันแรงขึ้นเลยนะครับ มันมันมันก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นนั่นแหละครับทุกคน ถ้าแบบเปรียบเทียบกับถ้าเราเจอกับดาบโยรุที่แบบมีดาวแล้วก็ ถ้าผมเล่นแบบไม่มีดาวเนี่ยหนึ่งกับดาบโยรุที่มีดาวกับคนอื่นที่เขาเล่นดาบโยรุที่มีดาวเนี่ยทุกคนผมก็อาจจะแพ้เขาได้นะครับ แล้วก็อาจจะไม่สู้เลยแหละ damage มันต่างกันไง และพอผมแบบมีหนึ่งดาวแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นนะครับ รู้สึกมันแรงขึ้นอ่ะเออ รู้สึกมันแบบเท่าเทียมกันนะเวลาหนึ่งหนึ่งกันนะเออ แล้วก็ดาบพวกนี้นะครับ ผมก็จะทำให้มันครบทุกดาวเลยนะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็เยอะอยู่นะดาบกูเนี่ย เอาละครับทุกคนในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ คลิปนี้ ขอ สองร้อยไลค์ ถ้าไม่ถึงสองร้อยไลค์ กูจะไป เกย์เสียพวกมึง ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับอืม